สวัสดีเพื่อนๆยามเย็นทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะพามารีวิวรถเมล์สาย 178 นะครับ จาก บีทีเอส เสนาไปที่สะพาน 2 นะฮะถ้าจะเป็นยังไงก็ติดตามชมกันนะครับ อันนี้ก็คือถนนพหลโยธินนะฮะ ฝั่งนี้ก็คือฝั่งที่จะเข้าเมืองนะฮะที่รถกำลังวิ่งอยู่ อีกฝั่งหนึ่งก็ จะวิ่งออกนอกเมืองนะฮะ ก็ถนนพหลโยธินก็เป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1เป็นทางหลวงที่ ออกสู่ภาคเหนือนะฮะ ตรงนี้ก็เป็น บีทีเอส รัชโยธินนะครับ และเดี๋ยวเราก็จะออกสู่ถนนรัชดาภิเษกนะฮะ ตรงนี้ก็คือเมเจอร์รัชโยธินนะฮะเป็นโรงหนังนะฮะ ตรงนี้ก็คือตึกช้างนะฮะ อันนี้ก็คือเห็นตึกช้างเต็มๆเลยนะครับ ตรงนู้นก็คือสน.พหลโยธินนะฮะสถานีตำรวจพหลโยธิน แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นสะพานข้ามแยกนะฮะแต่พอมีรถไฟฟ้า บีทีเอส นะฮะวิ่งผ่านก็ เปลี่ยนเป็นอุโมงค์แทนนะฮะก็เปลี่ยนจากสะพานข้ามแยกมาเป็นอุโมงค์นะฮะเป็นทางลอดอุโมงค์ข้ามแยกแทนนะครับ สะพานลอยตรงนี้ก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะ ตรงนี้ก็คือศาลแพ่งนะฮะ และนี่ก็คือศาลอุทธรณ์นะครับ ส่วนศาลอาญาก็จะอยู่ตรงข้ามกับมอจันทร์เกษมเลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับศาลนะฮะ ก็มีรุ่นพี่ผมเคยมาฝึกงานอยู่ที่นี่อยู่นะฮะ เป็นพิพิธภัณฑ์แล้วก็หอจดหมายเหตุเกี่ยวกับศาลไทยนะครับ ตอม่อตรงนี้ก็คือรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ ตรงนี้ก็คือสถานีรัชดานะครับ แล้วรถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็จะวิ่งเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนลาดพร้าวนะฮะ ก็จะวิ่ง ตามแนวถนนลาดพร้าวทั้งเส้นเลยนะครับไปจนถึงเดอะมอลล์บางกะปิแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนศรีนครินทร์ถนนซีคอนแล้วก็สวนหลวงร9แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ สมุทรปราการแล้วก็เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า บีทีเอส แถวนั้นนะฮะ ก็ถ้ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองเสร็จ ก็จะมารีวิวให้ชมนะฮะ แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าเขาจะเลื่อน กำหนดนะฮะ จากเดิมที่จะเสร็จประมาณเดือนกันยาปีนี้ แต่ว่าเขาจะเลื่อนไปเป็น เสร็จประมาณเดือนมกราปีหน้าฮะ ก็คือหลังปีใหม่ก็น่าจะได้ใช้กัน น่าจะเปิดบริการเป็นบางส่วนก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะรีวิวถึงเดอะมอลล์บางกะปิหรือว่าซีคอนสแควร์นะฮะ ก็วันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับ แต่รถก็ยังเยอะพอสมควรนะฮะ ตรงนี้ก็คือสวนลุมไนท์บาซ่ารัชดานะฮะ ตรงนี้ก็จะมีโรงแรมนะครับ แล้วก็มีร้านอาหารนะครับ ก็รถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็จะเชื่อมต่อกับสถานี MRT ลาดพร้าวนะฮะ รถไฟใต้ดินนะฮะ แล้วก็จะวิ่ง ตามแนวถนนลาดพร้าวไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอ้545ไม่ได้เห็นนานเลยฮะสมาร์ทบัส ตรงข้ามนะครับก็คือสิริชัยไก่ย่างนะฮะ อันนี้ก็คือสถานีภาวนานะฮะ ก็นี่ก็คือโรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์นะครับข้างหน้าเนี่ยนะฮะ หลังซอยลาดพร้าว 78 นะครับ นี่นะครับโรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์ผมก็จะลงป้ายหน้าแล้วนะฮะ แล้วต่อรถกระปอเข้าบ้านนะครับ นี่ก็ข้ามคลองลาดพร้าวมาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมก็จะลงแล้วนะครับ ถึงที่ตลาดสะพาน 2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะฮะ ก็ตอนนี้ก็จะนั่งรถกระปอเข้าบ้านแล้วนะฮะเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ